ถ้าจะพูดถึงซีรีส์ซอมบี้ที่มาแรงที่สุดในตอนนี้ นอกจากมัธยมซอมบี้แล้ว มีอีกเรื่องหนึ่งครับ ที่หลายๆคนอาจจะต้องทำความรู้จัก Love You as the World Ends ซีรีส์ซอมบี้จากทางญี่ปุ่น ที่เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของชายคนหนึ่งครับ ที่เขาคนนี้กำลังจะประสบความสำเร็จในชีวิต แต่งงานกับสาวอันเป็นที่รัก ทว่าอยู่ๆครับ เขากลับประสบอุบัติเหตุรถมอไซค์ล้ม จนไปติดอยู่ในอุโมงค์ครับ นานนับหลายวัน กว่าที่เขาจะเอาตัวเองออกมาจากตรงจุดนั้นได้ โลกที่เขาเคยอาศัยอยู่ครับ ก็ไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะมันครับได้มีการระบาดของเชื้อโรคซอมบี้ไปทั่วทั้งเมือง ชายคนนี้จะสามารถเอาชีวิตรอดจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ไปได้หรือเปล่า สวัสดีครับ ผม Morble ทุกคนกำลังจะได้ฟัง สรุปในเรื่องซีรีส์เรื่องใหม่จากทาง Netflix อย่างเรื่อง Love You as the World Ends ซอมบี้ญี่ปุ่นใน อี พี ที่หนึ่งกันแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆไหนชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ให้แอดมินคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับ หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาที่สองชายหญิงคู่นี้ฮิบิกิกับคุรุมิ ทั้งสองคนนี้ครับเป็นแฟนกันมาตั้งแต่สมัยมัธยม จนตอนนี้เนี่ยฮิบิกิก็คิดว่าถึงเวลาแล้วครับ ที่เขาจะตัดสินใจบอกเรื่องสำคัญให้กับเธอได้ฟัง ตอนเย็นหลังจากเลิกงานครับ เขาเลยบอกกับคุรุมิว่า วันนี้เธอช่วยกลับบ้านให้เร็วหน่อยละกัน ฉันมีเรื่องสำคัญจะบอกกับเธอนะ ซึ่งคุรุมิก็งงเลยสิครับ จะกลับเร็วทำไมล่ะเนี่ย ฉันก็ต้องมีงานมีการจะต้องทำนะ จนเธอได้แอบไปเปิดดูที่ลิ้นชักครับ แล้วได้เจอเข้ากับแหวน ทีนี้เลยครับ เธอเลยวิ่งมาบอกกับฮิบิกิเลยครับว่า วันนี้ฉันจะกลับมาให้เร็วที่สุดในโลกเลย ฮิบิกิด้วยความดีใจครับ ก็เลยขับมอไซค์ไปทำงานตามปกติด้วยความสุขที่สุดในชีวิต โดยเส้นทางการเดินทางของเขาครับ มันจะต้องเดินทางผ่านอุโมงค์ใต้ดินด้วย ทว่าอยู่ๆเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวขึ้นมาซะอย่างนั้นไป โดยในจังหวะที่ฮิบิกิขับรถวนอยู่ในอุโมงค์ครับ มันก็ถล่มลงมาเข้าจนได้ จนรถมอไซค์ของเขาครับ ล้มลงไปนอนกองกับพื้น ฮิบิกิได้สติกลับมาอีกทีก็ได้พบว่าทางเข้าออกอุโมงค์ทั้งสองด้านของเขาในตอนนี้ครับ มันได้ถูกปิดตายไปเป็นที่เรียบร้อย ด้วยซากอุโมงค์เองนั่นแหละ มันเลยทำให้เขาครับต้องติดอยู่ในนั้นออกมาไม่ได้ สิ่งแรกที่ฮิบิกิทำก่อนเลยก็คือ ใช้โทรศัพท์ของเขาครับ เพื่อโทรขอความช่วยเหลือ ทว่าในตอนนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าสัญญาณโทรศัพท์มันเป็นอะไร อยู่ๆก็โทรไม่ติดซะนั้น จนกระทั่งหลายชั่วโมงได้ผ่านไปครับ ไม่มีทีท่าเลยว่าจะมีใครมาช่วยในงานนี้ ฮิบิกิก็เลยตัดสินใจครับ จะต้องพึ่งตัวเองแล้วล่ะ โชคดีที่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มี skill การเอาตัวรอดที่ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร เขามีข้าวกล่องติดตัวมาครับ แต่เลือกจะแบ่งกินทีละนิดทีละนิดเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายตลอดเวลา ส่วนในเรื่องของน้ำนั้นฮิบิกิก็หาอะไรมาลองน้ำที่หยดลงมาจากอุโมงค์ครับ ที่ถึงแม้ว่ามันจะเปื้อนดินซะหน่อยเนี่ยเขาก็ไม่สนใจครับ กินมันเข้าไปอยู่ดีเพื่อประทังชีวิต เพื่อเริ่มต้นในการขุดซากอุโมงค์นี้ออกครับ โดยค่อยเอาหินที่ขวางอยู่ออกไปทีละชิ้นครับ เหนื่อยเมื่อไหร่ก็พัก ทำแบบนี้วนไปเรื่อยจนกระทั่งสี่วันได้ผ่านไป ฮิบิกิครับสามารถออกมาจากอุโมงค์ที่ว่าได้สำเร็จ และไม่รอช้า รีบออกเดินทางไปที่ทำงานของตัวเองในทันทีครับเพราะว่ามันใกล้จะถึงแล้วแต่สิ่งที่น่าแปลกใจเขาที่สุดในตอนนั้นเลยก็คือทั้งเมืองครับมันกลับดูเงียบสงัดไปหมดเหมือนกับว่าไม่มีใครอยู่ในเมืองเลยก็ว่าได้พูดง่ายๆก็เหมือนเมืองร้างนั่นแหละครับนี่ทุกคนหายไปไหนกันหมดเนี่ยฮิบิกิพยายามตะโกนเรียกครับกลับไม่มีใครตอบกลับเข้ามาเลยสักคนจนในที่สุดครับเขาก็เดินทางมาถึงที่ทำงานเป็นที่เรียบร้อยก็ได้พบว่าเงียบกริบไม่ต่างจากที่อื่นเขาเลยเดินเข้าไปดูครับได้เจอกับซากเจที่รู้จักนอนตายอยู่บนโต๊ะฮิบิกินั้นตกใจแทบจะอ้วกครับแต่นั่นยังไม่เทียบเท่ากับการที่ว่าฮิบิกิได้เดินไปเจอเข้ากับหัวหน้าของตนกำลังนั่งยองครับเหมือนกินอะไรอยู่สักอย่างเขาเลยเดินเข้าไปถามดูจนหัวหน้าครับหันหน้ากลับมาอีกทีเพื่อทักทายลักษณะของเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่คนอีกต่อไปแล้วล่ะครับหัวหน้าพุ่งตัวเข้ามาทำท่าทีว่าจะกินฮิบิกิแต่เขาจะมีหรอครับจะโดนให้ตัวเองถูกกินแบบง่ายๆก็เลยพยายามจะตะเกียกตะกายครับถีบหน้าหัวหน้าของตัวเองออกไปให้รอดจากตรงนั้นซึ่งในตอนนี้เนี่ยคนงานในร้านแต่ละคนครับก็เดินออกมาจากไหนกันก็ไม่รู้ที่สภาพเนี่ยก็ไม่ต่างจากหัวหน้าของตนเลยพวกเขาเหล่านี้ครับมีท่าทีที่แปลกไปพูดคุยไม่รู้เรื่องกะพุ่งตัวมาจะกินฮิบิกิอย่างเดียวเลยจนเขาเองก็คิดว่าอยู่ที่นี่ไม่ได้อีกต่อไปแล้วล่ะครับจึงพยายามจะวิ่งหนีไปที่รถครับแล้วขับหนีไปในทันทีรอดตายอย่างหวุดหวิดพอฮิบิกิครับได้เปิดวิทยุฟังข่าวดูก็ได้พบว่ามีเสียงสัญญาณที่บันทึกไว้ของรัฐบาลที่ได้บอกกับประชาชนที่ได้ยินเสียงนี้ครับว่าให้อพยพจากเมืองนี้ไปให้เร็วที่สุดเท่าที่ทุกคนจะทำได้และสถานที่ที่ฮิบิกิจะไปต่อไปนั้นครับเพื่อนๆแต่ละคนก็น่าจะเดากันไม่ยากเขาต้องกลับไปหาแฟนของเขาอย่างคุรุมิอย่างแน่นอนซึ่งพอพระเอกได้มาถึงเนี่ยเขากลับไม่เจอใครอยู่ที่นั่นเลยแม้แต่คนเดียวครับแหวนแต่งงานก็ยังคงอยู่ที่เดิมด้วยจนอยู่ๆครับฮิบิกิก็เหมือนจะได้ยินเสียงมอไซค์คันหนึ่งวิ่งผ่านหน้าบ้านของเขาไปชายปริศนาคนนี้ครับอาจจะให้คำตอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ฮิบิกิก็ไม่รอช้าสิครับรีบวิ่งตามรถคันนั้นไปในทันทีปรากฏว่าสิ่งที่รอคอยพระเอกอยู่เนี่ยกลับไม่ใช่ชายปริศนาคนนั้นครับแต่กลับเป็นฝูงซอมบี้นับสิบที่รอเขมือบเขาอยู่โชคดีที่ว่าชายปริศนาคนนั้นบอกเส้นทางจนฮิบิกิสามารถเข้ามาหลบในตัวอาคารได้อย่างปลอดภัยครับแต่ก็ทำด้วยความเร่งรีบจนตัวเขาเองได้รับบาดเจ็บที่ขามีแผลอยู่เล็กน้อยครับและฮิบิกิก็ได้เจอเข้ากับเพื่อนเก่าสมัยมัธยมอย่างโทโดโรกิที่ทั้งสองคนนี้ครับดูเหมือนว่าจะเคยเป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่สมัยมัธยมแต่ในตอนนี้เกลียดกันด้วยเหตุผลบางอย่างโดยพวกของโทโดโรกิครับได้เข้ามาเช็คตามร่างกายของฮิบิกิก่อนเลยว่าเขาถูกกัดมาบ้างหรือเปล่ามีโอกาสจะติดเชื้อบ้างไหมเพราะว่าในตึกในตอนนี้ครับมีทั้งผู้หญิงคนแก่แล้วก็เด็กด้วยโดยมีฮงโกซังครับเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่งเป็นคนดูแลพวกเขาที่นี่ฮิบิกิก็เลยเริ่มเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดครับจากปากของพวกเขาเหล่านั้นว่าทั่วทั้งเมืองในตอนนี้เกิดโรคไวรัสร้ายระบาดไปทั่วครับตอนแรกเนี่ยทุกคนก็พากันคิดว่าเป็นเพียงแค่การก่อจลาจลทั่วๆไปจนแต่ละคนก็มารู้ในภายหลังว่าคนที่ถูกกัดครับจะติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่เปลี่ยนให้เขากลายเป็นศพซึ่งต่อมาศพพวกนั้นอยู่ๆครับก็เดินขึ้นมาซะนั้นไป และมันถูกเรียกว่าซอมบี้ และก็บังเอิญจริงๆครับที่วันนั้นเนี่ยก็เป็นวันที่ฮงโกซังกำลังเตรียมแผนการครับจะย้ายอพยพไปจากที่นี่พอดี โดยมีปลายทางครับอยู่โรงเรียนมัธยมในเมืองนั่นแหละที่เคยมีประกาศจากทางรัฐบาลว่าที่นั่นครับเป็นศูนย์หลบภัยขนาดใหญ่ที่คอยให้ความช่วยเหลือผู้คนในเมืองให้ไปหลบอยู่ที่นั่นครับเพราะว่าอาหารและก็น้ำของพวกเขาที่นี่ก็ใกล้จะหมดเข้าไปทุกทีโดยก่อนที่พวกเขาจะไปครับฮงโกซังก็ได้ส่งอาซึมะที่เคยเป็นหนุ่มไปรษณีย์มาก่อนที่เขาคนนี้รู้จักเส้นทางลัดเป็นอย่างดีในการขับรถมอเตอร์ไซค์ไปสำรวจลาดเลาก่อนครับว่าที่โรงเรียนนั้นปลอดภัยดีหรือเปล่าก่อนจะทำการเดินทางไปต่อในวันพรุ่งนี้ซึ่งอาซึมะก็รับปากครับว่า skill การขับรถระดับผมเนี่ยไปแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กลับมาแล้วซึ่งโทโดก็ออกตัวก่อนเลยนะครับว่าเขาจะขอร่วมทางกับฮิบิกิจนไปถึงที่ศูนย์หลบภัยแล้วเท่านั้นต่อจากนั้นก็ตัวใครตัวมันซึ่งพระเอกก็ยอมตกลงด้วยแต่โดยดีเพราะว่าถ้ามีโอกาสที่แฟนของตนจะยังมีชีวิตอยู่เธอก็น่าจะอยู่ที่นั่นนั่นแหละครับโดยในวันนั้นฮิบิกิก็ได้ทำความรู้จักกับสมาชิกทุกคนที่เหลือในตึกที่ยังคงรอดชีวิตอยู่รวมๆเก้าชีวิตครับจนกระทั่งพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกดินเสียงตะโกนของพวกซอมบี้ก็ดังขึ้นมาอย่างต่อเนื่องฮิบิกิก็สงสัยครับว่ามันคือเสียงอะไรกันแน่ก็เลยมีคนบอกกับเขาว่าในตอนกลางคืนครับจะเป็นช่วงเวลาที่พวกมันจะเป็นใหญ่ที่สุดและเสียงตะโกนพวกนั้นจะเป็นการเรียกพวกมันมาเพิ่มถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรเลี่ยงเดินทางในตอนกลางคืนจะดีที่สุดครับแต่ปัญหาในตอนนี้เลยก็คืออาซึมะที่ออกไปสังเกตลาดเลาเนี่ยหลายชั่วโมงผ่านไปครับเขายังคงไม่กลับมาอีกตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยจะให้ขับรถมอไซค์ออกไปตามตอนนี้ก็ใช่เรื่องครับซอมบี้มันคงอยู่เต็มท้องถนนไปหมดพวกเขาในตึกก็เลยได้แต่หวังว่าอาซึมะจะปลอดภัยโดยในเย็นวันนั้นครับฮิบิกิได้มีโอกาสได้ทำอาหารเย็นให้กับทุกคนได้ทานเป็นการตอบแทนครับที่เขาได้อาศัยอยู่ในคืนนี้กับพวกเขาจนตัวพระเอกเองครับได้ทำความรู้จักกับเด็กหญิงคนหนึ่งเธอคนนี้มีชื่อว่ายูซุกิที่เธอโชคร้ายหน่อยเกิดมาพร้อมกับโรคหอบหืดตั้งแต่เล็กๆครับแถมยาในตอนนี้ก็ใกล้จะหมดเข้าไปทุกทีฮิบิกิในคืนนี้ก็เลยรับหน้าที่ในการกล่อมเธอให้นอนหลับเนื่องจากอาการไอของเธอครับค่อนข้างจะหนักอยู่พอสมควรจนกระทั่งตกดึกของคืนนั้นเนี่ยอยู่ๆครับก็เกิดเสียงดังโครมลงมาทุกคนที่กำลังนอนอยู่ก็ตกใจตื่นขึ้นมาครับเลยเดินลงไปดูก็ปรากฏว่าพวกซอมบี้ครับมันยกขโยงมาที่หน้าตึกพวกเขาเป็นนับร้อยๆตัวเลยก็ว่าได้พยายามจะดันผ่านเข้าของของพวกเขาเข้ามาผู้ชายทุกคนครับก็เลยมีความจำเป็นต้องเข้ามาช่วยดันกำแพงพวกนั้นเอาไว้ไม่งั้นได้จบเห่กันหมดนี่แน่ๆโทโดก็รู้ตัวในทันทีเลยครับว่าที่มันแห่กันมาเยอะขนาดนี้เนี่ยมันเป็นเพราะว่าฮิบิกิครับไปสร้างบาดแผลมาไว้ตั้งแต่ในตอนช่วงกลางวันพวกมันเลยตามกลิ่นเลือดของเขามาโชคดีที่ว่าพวกเขาครับสามารถต้านพวกมันได้ในคืนนี้เอาไว้จนกระทั่งถึงในตอนเช้าซอมบี้พวกนั้นก็จากไปหมดแล้วซึ่งจนถึงในตอนนี้เนี่ยอาซึมะก็ยังคงไม่กลับมาเลยครับฮงโกซังก็เลยต้องตัดสินใจในครั้งใหญ่ในการจะพาทุกคนครับเดินทางไปที่โรงเรียนที่ศูนย์หลบภัยที่ว่านั่นในวันนี้เลยเพราะว่าถ้าออกเดินทางในตอนนี้ครับน่าจะเดินทางไปถึงที่โรงเรียนได้ก่อนตอนเย็นที่ถึงแม้ว่าจะมีหลายๆคนไม่เห็นด้วยครับกับการย้ายออกที่นี่แต่อาหารแล้วก็น้ำแล้วก็ยาของยูซุกิก็ใกล้จะหมดเข้าไปทุกทีทีมช่วยเหลือเนี่ยก็ไม่มีวี่แววจะมาช่วยพวกเขาเลยครับฮงโกซังก็เลยมองว่าเราต้องช่วยตัวเองกันก่อนไม่งั้นได้หิวตายแน่ๆและแล้วครับการเดินทางของพวกเขาทั้งเก้าก็เริ่มต้นขึ้นมาอย่างเป็นทางการ ซึ่งถึงแม้ว่าช่วงกลางวันเนี่ยซอมบี้จะไม่ได้ออกอาละวาดนะครับแต่ก็ใช่ว่าพวกเขาจะปลอดภัยเลยซะทีเดียวทุกคนยังคงจำเป็นครับต้องระวังในการเดินทางทุกฝีก้าวให้ดีจนพระอาทิตย์ครับก็ใกล้จะตกดินเข้าไปแล้วกลุ่มของโทโดโรกิในตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่โรงเรียนได้เป็นที่เรียบร้อยแบบพอดีทว่าที่นี่ครับมันกลับเงียบสงัดไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิตอยู่ที่นี่เลยก็ว่าได้ทุกคนก็เลยได้แต่สงสัยครับว่าที่นี่เป็นศูนย์หลบภัยจริงๆหรอวะเนี่ยไม่เห็นจะมีใครอยู่เลยลางไม่ดีแปลกๆนะว่าไหมซึ่งฮงโกซังก็เลยบอกครับว่าอย่างน้อยเนี่ยที่นี่ก็ปลอดซอมบี้แล้ววะเราอาจจะพักที่นี่ในคืนนี้ก่อนแล้วค่อยคิดกันต่อว่าพรุ่งนี้จะเอายังไงทุกคนครับก็เลยเข้ามาหลบในอาคารเรียนโดยมีฮงโกซังโทโดโรกิแล้วก็ฮิบิกิครับรับหน้าที่ไปสำรวจตามห้องเรียนต่างๆเผื่อว่าจะมีพวกมันหลงเหลืออยู่ที่นี่จะได้รีบจัดการให้เรียบร้อยโดยพระเอกครับเดินทางมาเช็คในส่วนของห้องพยาบาลของโรงเรียนกันก่อนเลยเพราะว่าแฟนของเขาครับมีอาชีพเป็นหมอถ้าเจอเธออยู่ที่ไหนสักแห่งก็คงจะเป็นที่นี่นี่แหละครับซึ่งก็ปรากฏว่าฮิบิกิก็ได้เจอเขาจริงๆกับเสื้อกาวของคุรุมิแต่กลับไม่เจอตัวของเธอเลยครับโทโดก็เลยเข้ามาบอกว่าอย่าตามหาเธอให้เสียเวลาเลยเธอน่ะได้ตายไปแล้วล่ะแต่พระเอกกลับไม่คิดงั้นครับฉันจะไม่หยุดตามหาเธอจนกว่าจะเจอเธอตายไปแล้วจริงๆท่านนายไม่ช่วยก็ไม่ต้องมายุ่งฮิบิกิก็เลยเดินตามหาเธอต่อครับจะมาถึงในส่วนของห้องยิงธนูทีนี้ก็หวานหมูเลยสิคือพระเอกของเราครับแต่เดิมเขาเป็นนักธนูอยู่แล้วการได้อาวุธพวกนี้มาครับค่อนข้างเป็นประโยชน์กับเขาเป็นอย่างมากเลยซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มครับก็รู้สึกว่าปวดขี้มากๆก็เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำซะหน่อยครับหลายๆคนก็เตือนเธอครับว่ารอฮงโกซังกลับมาก่อนไหมจะได้พาเธอไปห้องน้ำอย่างปลอดภัยแต่เธอกลับไม่สนครับกูปวดขี้ไม่ไหวแล้วก็เลยเดินลัดเลาะไปตามอาคารด้วยตัวคนเดียวจนได้พบว่าบรรยากาศแถวๆนี้เนี่ยไม่ชอบมาพากลแปลกๆครับและแทนที่เจ๊แกจะรีบขี้รีบกลับแต่ดันครับไปเปิดตามห้องต่างๆดูเพราะว่าความไม่แน่ใจเผื่อว่าจะเจอของดีแล้วเป็นไงครับได้เจอของดีเข้าจริงๆซอมบี้ในห้องโถงประชุมนับหลายร้อยตัวครับยืนรอเธออยู่ที่นั่นเจที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็ตกใจสิครับทำไฟฉายหล่นพื้นเกิดเสียงดังขึ้นมาทีนี้ก็เป็นเรื่องเลยเธอรีบวิ่งสับตีนแตกครับกลับไปรวมกับเพื่อนๆในกลุ่มที่มาพร้อมกับซอมบี้หลายร้อยตัวที่วิ่งตามเธอมาแบบติดๆครับต่างคนก็ต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันไปตามห้องต่างๆบ้างก็ไปหลบในห้องน้ำครับบ้างก็ไปหลบในห้องเรียนถึงขนาดที่ว่าบางคนครับมี skill การต่อสู้ระยะประชิดที่ค่อนข้างเก่งอยู่พอสมควรเขาก็ต้องสู้กลับเพื่อเอาชีวิตตัวเองให้รอดต่อไปส่วนทางฝั่งของฮิบิกิหลังจากที่เขาได้ยินเสียงดังเขาก็เลยได้งัด skill ยิงธนูขั้นเทพครับมาช่วยสู้กับซอมบี้พวกนี้แต่อย่าลืมนะครับว่าพวกมันมีหลายร้อยตัวกันมากๆถ้าไม่เล็งไปที่หัวเนี่ยซอมบี้พวกนี้ครับไม่มีวันตายเลยก็ว่าได้ทางรอดเดียวตอนนี้จึงไม่ใช่การต่อสู้ครับแต่เป็นการหนีต่างหากจนพวกของฮิบิกิก็ได้มาติดอยู่ในห้องเรียนห้องหนึ่งเข้าจนได้ครับและดูจากทรงเนี่ยไม่น่าจะต้านพวกมันได้อีกไม่นานเพราะว่าพวกซอมบี้เนี่ยมันอยู่เต็มหน้าห้องไปหมดครับและค่อยๆดันกำแพงมาอย่างช้าๆแต่อย่างที่ผมได้เคยบอกเพื่อนๆไปในตั้งแต่ตอนต้นเรื่องว่าฮิบิกินั้นมี skill การเอาตัวรอดที่ค่อนข้างสูงครับเขาเลยจัดการเอาผ้าม่านในห้องนั้นมาผูกต่อกันกลายเป็นเชือกที่สามารถทำให้เขาหย่อนตัวไปข้างล่างได้ แต่ก็ใช่ว่าทางข้างล่างจะปลอดภัยเลยซะทีเดียว พวกซอมบี้หลายสิบตัวครับก็ยืนรอเขาอยู่เหมือนกัน แต่ฮิบิกิก็เหมือนจะคิดแผนการอะไรออกครับโดยการโรยตัวไปข้างล่างอยู่ดี เพื่อไปให้ถึงครับในส่วนของรถพยาบาลที่จอดอยู่ข้างล่าง และทำการเข้าไปข้างในนั้นครับหยิบถุงเลือดหนึ่งขึ้นมา ก่อนจะปามันไปที่ไกลๆครับแล้วใช้ธนูของเขายิงถุงนั้นให้แตก ทีนี้แหละครับซอมบี้ไม่ว่าจะกี่ตัวที่อยู่ข้างล่างนั้นได้กลิ่นเลือด มันก็กรูกันไปทางนั้นจนเกือบหมด เปิดทางให้ทุกคนครับสามารถเดินลงมาที่ข้างล่างโรงเรียนได้อย่างปลอดภัย ซึ่งคนที่ลงมาช้าที่สุดเนี่ยก็คงจะไม่ใช่ใครที่ไหน เด็กหญิงยูซุกินั่นเองครับที่เธอนั้นแต่เดิมเป็นโรคหอบหืดอยู่แล้วทำอะไรก็ช้าไปหมดครับจนในที่สุดครับพวกของพระเอกก็ได้เจอเข้ากับฮาซึมะเข้าจนได้ เจ้าคนส่งของครับที่เข้ามาสอดแนมโรงเรียนแห่งนี้ตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้กลับ ในตอนนี้เนี่ยเขาได้กลายเป็นหนึ่งในซอมบี้ไปเป็นที่เรียบร้อย ที่กำลังพุ่งตัวเข้ามากัดยูซุกิอีกด้วยครับในตอนนั้นเนี่ยฮิบิกิก็เลยจำเป็นต้องยิงธนูดอกนั้นเข้าไปปักที่กลางหัวของอาซึมะอย่างไม่มีทางเลือก ก่อนที่พวกเขาครับจะต้องเดินทางกันต่อมาหาที่หลบภัยได้เป็นท่าเรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่โชคดีที่ว่าที่ท่าเรือแห่งนั้นครับมีสิ่งที่เรียกว่าวอวิทยุอยู่ด้วยฮงโกซังก็ไม่รอช้าสิครับพยายามจะจูนสัญญาณของเครื่องนั้นในทันทีเพื่อที่ว่าจะมีคนตอบกลับเขาบ้าง ซึ่งก็ปรากฏว่ามีจริงๆครับคนตอบกลับเป็นเสียงผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอได้บอกกับพวกเขาว่ารถของเธอครับติดอยู่กลางสี่แยกของเมืองไม่สามารถออกไปไหนได้เลยและคิดว่าน่าจะทนพวกซอมบี้นี้ได้อีกไม่นานครับฮิบิกิที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็จำเสียงของเธอได้ครับมันคือเสียงของคุรุมิแฟนของเขานั่นเองเขาเลยพยายามจะบอกผ่านวอครับว่าคุรุมิผมฮิบิกิเองกำลังจะไปช่วยคุณนะครับได้โปรดอดทนไว้ก่อนแล้วสัญญาณที่ว่าก็ถูกตัดขาดหายไปและภาพก็แสดงให้เห็นครับว่ารถของคุรุมินั้นติดอยู่กลางสี่แยกจริงๆที่กำลังถูกซอมบี้นับร้อยๆตัวครับรุมทึงรถอยู่กันเต็มไปหมดชะตากรรมของเธอในรถคันนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปฮิบิกิครับจะสามารถไปช่วยชีวิตเธอได้ทันหรือเปล่าอันนี้เราจะต้องไปติดตามชมกันต่อในซอมบี้ญี่ปุ่น อี พี ต่อไปทีนี้ครับมาเข้าสู่ช่วงพูดคุยหลังดูกันบ้างหลังจากเรื่องราวใน อี พี แรกได้จบไปเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าซอมบี้ญี่ปุ่นเรื่องนี้ครับเพื่อนๆจะถูกใจมากขนาดไหนจะสนุกเหมือนกับซอมบี้เกาหลีเรื่องที่ผ่านมาหรือเปล่าอย่างมัธยมซอมบี้แต่ในความคิดของผมนั้นคิดว่าเรื่องนี้ครับก็สนุกเอาเรื่องอยู่เหมือนกันที่ถึงแม้ว่าซอมบี้ในเรื่องนี้อาจจะดูไม่วิ่งเร็วเท่ากับมัธยมซอมบี้แต่พวกมันครับก็ดูมีความสามัคคีกันเป็นอย่างดีรู้จักการเรียกเพื่อนฝูงมารุมค่อนข้างเก่งก็เลยอย่าเพิ่งประเมินความสามารถของพวกมันต่ำจนเกินไปครับไม่แน่นะว่ามันอาจจะโหดกว่าซอมบี้มัธยมก็เป็นได้ส่วนปมระหว่างฮิบิกิกับโทโดโรกินั้นทั้งสองคนนี้ครับเหมือนจะมีเรื่องค้างคาบางอย่างในจิตใจกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมซึ่งอันนี้ถ้าให้ผมเดาครับมันก็คงไม่พ้นเรื่องผู้หญิงแน่ๆที่มีคุรุมิเป็นตัวกลางซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างสามคนนี้จะไปจบลงตรงไหนส่วนประเด็นในที่ว่าต้นกำเนิดของซอมบี้พวกนี้ครับมันเกิดขึ้นมาจากอะไรใครเป็นคนสร้างไวรัสชนิดนี้ขึ้นมาครับและลุกลามไปไกลมากขนาดไหนปริศนาในตรงจุดนี้ก็ยังคงเป็นสิ่งที่เราจะต้องหาคำตอบกันต่อครับใน Love You as the World Ends ซอมบี้ญี่ปุ่นใน อี พี ต่อๆไป ซึ่งตอนต่อไปก็เป็น อี พี ที่สองกันแล้วครับ ที่ใครรอฟังสรุปในเรื่องจากทางช่องของเราเนี่ย เอาเป็นว่ามาเล่นเกมกันดีกว่าครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มียอดไลค์ถึง สามพัน ไลค์เมื่อไหร่ แอดมินครับจะทำการอัด อี พี ที่สอง แล้วลงต่อให้เพื่อนๆได้ฟังกันในทันที ซึ่งรับประกันเลยว่ารอไม่นานเกินหนึ่งวันอย่างแน่นอนครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นั้นก็หมดเวลาลงแล้ว กระผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน กราบสวัสดีครับ